จะอีเจ้าอ้วนโจเซฟสามเดือน เบบี หอแหนมน้อย จะไปหาคุณแม่แล้วมาดูของขวัญนะคะ เยอะๆเพียบๆเลยจากแม่อาร์ตแล้วก็แม่หนิงเอง ส่วนตัวของแม่อาร์ตให้ชุดที่ติดตัวน้องมานะจ๊ะ แล้วก็ชุดไหมพรมสีขาว bodysuit ช็อกโกแลตผ้าห่อตัว นะคะ กล่องสมบัติแล้วก็จุกดูด นะ แล้วก็ถุงเท้า จ้ะ นอกนั้นคือแม่หนิงให้หมดด้วยนะจ๊ะ กรอบใบเซอร์ค่ะ น้องมาจากเบลารุส เป็นโจเซฟสามเดือน นี่ เป็นผม paint เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของน้อง กันต่อเลยนะจ๊ะ แล้วก็แม่หนิงก็จะให้หมอน หมอนหนุน ตุ๊กตายักษ์ ชุด เพิ่มอีกนะคะ bodysuit สาม แล้วก็ชุดเซตอีกหนึ่ง เย่ เยอะเลย อยากให้อ่ะ นี่ ช็อกโกแลตละลายแล้วนะคะ เหลวมากเลยค่ะ หารู้ไหมว่าเมืองไทยร้อนมาก ช็อกโกแลตเหลว เขาต้องซีลมาแบบนี้นะคะ เคยมีคุณแม่อาร์ตให้ช็อกโกแลตมาแบบไม่ซีลค่ะ โกยลงไปเลยเลอะเทอะมาก ดีนะคะ ไม่เลอะน้อง เนี่ยค่ะ ต้องซีลใส่ถุงพลาสติกมาแบบนี้ ไปดูรายละเอียดของน้องต่อกันเลยจ้า เยอะๆเลยของขวัญ มาดูความน่ารักของเจ้าอ้วนโจเซฟสามเดือน นี่ เจ้าอ้วนนี้เป็น น้องผมเพ้นนะจ๊ะ ตาอะคริลิก สีผิวสวยมาก เนี่ยแม่หนิงจะเปิดให้ดู หัวเมง ผมเพ้น ตัวใหญ่มากเทียบจากมือของแม่หนิง คือในราคาหนึ่ง ระดับหนึ่งนี่คือมันโอเคมากเลยนะคะ นี่ ดูสิ ขนตาจิ้ม คิ้ว paint ผิว paint แขนขาเต็ม body ผ้า ดูแขนสิ อ้วนปัก ดูขา อ้วนปัก แม่หนิงจับนางนอนในตะกร้า <laughs> แล้วก็เอาใย เอาขนเฟอ ให้เขานอนน่ารักดี ยวบยวบลงไปในตะกร้า มีพี่ยูนิคอร์นอยู่ด้วย <laughs> นี่ นี่จ้ะ ดูเท้าเขา ใหญ่ไหม เด็กอ้วน เด็กสามเดือน เป็นเด็กฝรั่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรียวบอลขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วถึง ยี่สิบห้า โดยประมาณ ค่อนข้างใหญ่ใส่ชุดหกเดือน ใส่ชุด สามถึงหก เดือนแบบแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนางนี้ จะเป็น body ผ้าด้านในนี่จ้ะ เป็นผ้าสักหลาดนะ ใหญ่อยู่นะ ข้างหนึ่งกำมือ ข้างหนึ่ง แบมือ นี่ นี่ อ่า คุณแม่จะใส่ตาอะคริลิกมานะคะ ก็คือตาเป็น อ่า ไม่ใช่ตาแก้ว แต่ก็แวววาวอยู่ในระดับหนึ่ง ในระดับของผลงานของระดับหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้ แต่น่ารักมากๆจ้ะ นี่ผมเพ้นก็ได้ มีหลายๆเส้นเรียงๆกัน ไม่น่าเกลียดเลยนะ สวยอยู่นะ สวยเลยแหละ น่ารัก แล้วก็คิ้วนี่มีสองสีนะ ผสม เห็นไหมจ๊ะ อืม แล้วสีพวกนี้จะไม่หลุดนะ จะอยู่ยาวๆกับเราเลย แม่หนิงซูมเข้าไป นี่ เตรียมตัวไปเป็นหอแหนมหาคุณแม่ครับ โจเซฟ ไม่รู้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ แต่คุณแม่แต่งหญิงมา น่ารักน่าเอ็นดู จ้า ดูรูปนิ่งของหนูในอัลบั้มในเพจนะคะ น่ารักมาก ไปลูก ไปหาแม่นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บค่ะ